กล่าวสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้หัวข้อหลักในวันนี้จะเป็นเรื่องของเวทคณิตของการลบนะครับ รอบที่แล้วเราเรียนเรื่องของการบวกเวทคณิตไปก็คือการที่เราเอาไปเติมจุดนะครับ เดี๋ยวมาดูเวทคณิตของการลบลักษณะของเขาจะเป็นยังไงไปดูกันครับ การลบของเวทในคณิตใน อี พี ที่สองนี้ การลบของเวทคณิตเนี่ยมันจะมีอยู่หลากหลายรูปแบบนะครับ วันนี้หัวข้อหลักจะเป็นรูปแบบที่หนึ่ง จะเป็นการลบแบบทบเก้าทบสิบนะครับขอเอาหัวข้อตรงนี้ไปก่อน เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจก่อนที่เราจะไปทำความเข้าใจของการลบทบเก้าทบสิบเราต้องทำความเข้าใจของความหมายของการทบก่อน ไปดูพร้อมกันครับ อ่าความหมายของการทบหัวข้อแรกนะครับ อันนี้ก็ ดูว่ามันเป็นลักษณะแบบไหน ปกติแล้ววิธีการทบก็คือการเพิ่มตัวเลขให้ถึงทบที่กำหนด ยกตัวอย่างเช่นคำว่าทบเก้าตัวนี้เปรียบเสมือนว่าถ้ามีเลขแปดอยู่ ทบเก้าก็คือการเปลี่ยนเป็นเลขหนึ่ง จากแปดเปลี่ยนเป็นเลขหนึ่งเปรียบเสมือนว่าแปดบวกกับอะไรเพื่อให้ไปกลายเป็นเก้าเขาเรียกว่าทบเก้านะครับ ก็คือแปดบวกกับหนึ่ง จากเลขแปดก็เปลี่ยนเป็นเลขหนึ่งต่อไปส่วนเลขเจ็ดล่ะก็เปลี่ยนเป็นเลขสองเพราะเจ็ดบวกสองมีค่าเท่ากับเก้า ต่อไปล่ะเลขหกก็เปลี่ยนเป็นเลขสามก็คือหกบวกสามมีค่าเท่ากับเก้า ต่อไปจากเลขห้าก็กลายมาเป็นเลขสี่เพราะว่าห้าบวกสี่มีค่าเท่ากับเก้าเปรียบเสมือนว่าเลขอะไรก็ตาม ถ้าเราต้องการทบที่กำหนดก็คือเลขตัวนั้นต้องเอาไปบวกกับตัวใดตัวหนึ่งเพื่อให้กลายเป็นทบของเขา ยกตัวอย่างเช่นเมื่อกี้ทบเก้าผ่านไปแล้วนะครับ ต่อไปมาดูทบสิบ ทบสิบก็เหมือนกัน บวกเลขอะไรเพื่อให้กลายเป็นสิบ เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบเห็นไหมจากเลขเก้าก็กลายเป็นเลขหนึ่ง จากเลขแปดก็กลายเป็นเลขสอง จากเลขเจ็ดก็กลายเป็นเลขสาม จากเลขหกก็กลายเป็นเลขสี่ จากเลขห้าก็กลายเป็นเลขห้าเพราะว่าห้าบวกห้ามีค่าเท่ากับสิบนะครับ อันนี้ก็คือความหมายของคำว่าทบก็คือการ บวกตัวเลขที่เรามีอยู่เพื่อให้เป็นทบที่กำหนดทบเก้าหรือทบสิบนั่นเอง อ่าเสริมต่อไปก็คือคำว่าเลขบาร์เดี๋ยวพวกเราจะเจอคำนี้บ่อยเหมือนกันในกรณีที่เราใช้วิธีการลบเลขบาร์หนึ่งบาร์เปรียบเสมือนว่าคือติดลบหนึ่ง ที่เราจะเจอบ่อยๆก็คือหนึ่งบาร์เท่านั้นเอง อันนี้ครูแค่ยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆสองบาร์ก็คือติดลบสอง ห้าบาร์คือติดลบห้า ดูนะครับหนึ่งบาร์คือติดลบหนึ่งย้ำเลยจำไว้ อ่ะไปหัวข้อของพวกเราในวันนี้กันครับ จะได้ไม่เสียเวลา การลบของแบบทบเก้าทบสิบเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูวิธีการพร้อมกันนะครับ วิธีการลบแบบทบเก้าทบสิบ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เปลี่ยนตัวลบเป็นตัวเลขทบโดยตัวหลังสุดให้เริ่มจากทบสิบก่อน ตัวถัดมาให้เริ่มจากทบเก้าและทำให้เสร็จ แล้วสุดท้ายให้เอาตัวที่ด้านหน้าสุดใส่หนึ่งบาร์ คำว่าเปลี่ยนตัวลบอ่ะยกตัวอย่างเช่นนะครับ แปดพันสี่ร้อย แปดสิบเก้า ลบกับ เจ็ดร้อยแปดสิบหก คำว่าตัวลบก็คือตัวที่มันติดลบลักษณะแบบนี้ก็คือ เจ็ดร้อย แปดสิบหก นั่นเอง ด้านหน้าเราเป็นตัวตั้งนะครับ มันเป็นเครื่องหมายบวกอยู่ ดังนั้นเราไม่ใช่เป็นตัวลบ ตัวลบก็คือตัวที่ติดลบอยู่ ก็คือ เจ็ดร้อยแปดสิบหก แค่นั้นเอง อ่ะเราจะทำการเปลี่ยนตัวนี้เขาบอกว่าให้ตัวหลังสุดเริ่มที่ทบสิบก่อน อ่ะมาดูพร้อมกัน ตัวหลังสุดคือเลขหก เราจะทำการทบสิบก็คือหกตัวนี้บวกกับอะไรดีเพื่อให้กลายเป็นสิบ เราจะทำทบสิบนะครับ นั่นก็คือเลขสี่ เห็นไหมครับ เขาบอกว่า ตัวเลขถัดมาที่เหลือทั้งหมดให้ทำการทบเก้าแสดงว่าสองตัวเลขนี้เราจะทำการทบเก้า แปดเราทบเก้าปุ๊บก็คือกลายเป็นเลขหนึ่ง โอเคนะครับก็คือแปดบวกหนึ่งมีค่าเท่ากับเก้าต่อไปเจ็ดล่ะทำการทบเก้าเหมือนกันอีก ก็คือกลายเป็นเลขสองเพราะเจ็ดบวกสองมีค่าเท่ากับเก้า เขาบอกว่าถ้าทำเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ด้านหน้าสุดใส่หนึ่งบาร์เราก็อย่าลืมใส่หนึ่งบาร์ให้เขาด้วยจากเจ็ดร้อยแปดสิบหกตัวนี้เราเปลี่ยนมาเป็นหนึ่งบาร์สอง หนึ่ง สี่นะครับ อันนี้คือขั้นตอนของเขา จะได้ว่าเจ็ดร้อยแปดสิบหกเปลี่ยนเป็นรูปก็คือหนึ่งบาร์สอง หนึ่ง สี่โอเคครับ ต่อไปมาดูพร้อมกันต่อ อ่ะข้อที่สองเขาบอกว่านำตัวลบที่เปลี่ยนแล้วมาบวกกับตัวตั้ง ผลลัพธ์ที่ได้คือคำตอบ เขาบอกว่า เอาตัวที่เราเปลี่ยนเนี่ยเอาไปบวกกันจากโจทย์ของเรา แปดพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ลบ เจ็ดร้อยแปดสิบหก อันนี้ครูขอย้ำอีกรอบนะจะได้ไม่ลืม ก็เลยเปลี่ยนเป็น แปดพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า บวกกับ หนึ่งพัน ไอ้ไม่ได้ หนึ่งพัน หนึ่งบาร์สอง หนึ่ง สี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการพร้อมกัน อ่ะเห็นไหมครับจากตอนแรกเราเอามาลบกันเราตอนนี้เราเปลี่ยนสัญลักษณ์กลายมาเป็นบวกกันแล้วของวิธีทบเก้าทบสิบเขาจะใช้วิธีการบวกกันแล้ว เราก็บวกกันปกติอันนี้ครูขอใช้วิธีการบวกปกตินะเผื่อบางคนไม่ได้ดูวิธีการบวกแบบเวทคณิตเก้าบวกสี่มีค่าเท่ากับสิบสามโอเคนะครับก็คือใส่สามทดหนึ่งปกติแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าทดหนึ่งก็เป็นสิบอ่ะครูก็ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง ไปต่ออีกครับสี่บวกสองเป็นหกทดหนึ่งก็เป็นเจ็ด ต่อไปแปดเจอหนึ่งบาร์ตัวนี้เปรียบเสมือนว่าติดลบหนึ่งดังนั้นแปดลบกับหนึ่งก็มีค่าเท่ากับเจ็ด คำตอบที่ได้ของ แปดพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ลบ เจ็ดร้อยแปดสิบหก คือ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสาม อ่ะครูก็เช็คคำตอบกับเครื่องคิดเลขนะครับว่าตรงกันจริงหรือเปล่าอันนี้คือผลลัพธ์ที่ได้ก็คือตรงกันจริง โอเคนะครับ อ่ะคราวนี้ไปต่อพร้อมกัน เดี๋ยวเราจะลอง ใช้วิธีการ สดเลยนะครับว่าเราจะทำกันได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวครูขอ ต่ออุปกรณ์แป๊บเดียวนะครับ อ่ะเรียบร้อยแล้ว อ่ะวิธีการของเขาเขาบอกว่า เอาตัวลบนะครับเราจะทำการเปลี่ยนเขาตัวลบเท่านั้น ตัวอื่นเราไม่ต้องไปเปลี่ยนเขา อ่ะดังนั้นตัวลบที่เราเห็นในตัวนี้ ตัวอะไรไปโดนเนื้อครับ ดังนั้นตัวที่เราจะเปลี่ยนเขามีแค่ตัวเดียวคือสามร้อยยี่สิบเอ็ด ครูต้องเปลี่ยนเป็นสี ขาวดีกว่าจะได้มองเห็นชัด โทษทีนะครับ อ่าจะเปลี่ยนสามร้อยยี่สิบเอ็ดตัวนี้ กลายเป็นทบเก้าทบสิบก็คือด้านหลังสุด เราจะทำการทบสิบก่อนก็คือกลายเป็นเลขเก้าที่เหลือจะกลายทำการทบเก้าหมดจากเลขสองก็เป็นเลขเจ็ด โอเคนะครับจากเลขสามก็เป็นเลขหก และอย่าลืมใส่หนึ่งบาร์ สองตัวนี้นำมาบวกกันห้าร้อยสี่สิบ แปด บวกกับ เลขเก้าเลขเจ็ด เลขหกแล้วก็หนึ่งบาทที่ครูเปลี่ยนทำการด้านบนเก้าบวกแปดมีค่าเท่ากับสิบเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกสี่มีค่าเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดทดหนึ่งมีค่าเท่ากับสิบสอง หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดทดหนึ่งเป็นสิบสองนะครับ อ่าหนึ่งบาร์เจอกับติดลบหนึ่งมีค่าเท่ากับศูนย์แสดงว่าตอบสองร้อยยี่สิบเจ็ดเดี๋ยวเราลองมาเช็คคำตอบพร้อมกันนะครับ ว่าจริงหรือเปล่า อันนี้เป็นเครื่องคิดเลขนะครับ เดี๋ยวลองดู โจทย์มีอยู่ว่าห้าร้อยสี่สิบแปด ลบ สามร้อยยี่สิบเอ็ด อ่ะเท่ากับสองร้อยยี่สิบเจ็ดจริงด้วยอ่ะแสดงว่าเราสามารถใช้วิธีการนี้ได้จริง อ่ะครูขอสรุปให้ฟังเลยละกันสำหรับวิธีการเวทคณิตของการทบเก้าทบสิบ ก็คือจะเป็นวิธีการที่แปลกใหม่แตกต่างจากเดิมมากยิ่งขึ้นดังนั้น ครูเชื่อว่าใครที่เพิ่งเคยเจอต้อง ตื่นเต้นและน่าสนใจมากขึ้น ก็ลองไปฝึกลองไปทำกันนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ